คลิปนี้นะครับผมมิสเตอร์ฮอสเซียทำอาหารที่ง่ายที่สุดในปัตตภีครับ ก็คือ เขาเรียกว่า เป็น ไก่ผัดพริกหยวกครับเอ้ยหมูผัดพริกหยวกก็มีหมูกับพริกหยวกง่ายนิดเดียว ใส่หมูลงไปหมูนี่เป็นหมูสามชั้นติดมันนะครับ กระเทียมนี่ใส่ที่หลังก็ได้เกียรใส่ก่อน เสร็จแล้วครับ พริกหยวกมาดูมาคุยเรื่องพริกหยวกนิดนึงครับพริกหยวกนี่หั่นได้สองแบบนะ หั่นแบบนี้ผมจะชอบกินนะครับบางคนก็หั่นแบบนี้ครับแล้วแต่ชอบ หั่นแบบบางๆแต่ว่าถ้าเกิดผมชอบเนี่ยพริกหยวกให้หั่นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับมันจะได้เต็มปากเต็มคำแล้วเห็นเป็นสีสันนะครับ ก็เอาหมูที่ทอดลงไปเนี่ยคลุกเคล้าก่อนนะ คลุกเคล้าเข้าด้วยกัน
เข้า
ก็
เดี๋ยว
ทีนี้
ตอนมาหา
ตัวนี้เราจะต้องไปใส่เราก็ปรุงไปเลยก็ได้ครับเพื่อความรวดเร็ว ใส่อะไรบ้างล่ะ
เข้ามาที่ดาว น้องเข้า
น้ำมันหอย
เลย
แล้วก็
คือเบอร์คือเข้าเลย
แม็กกี้นิดหน่อย อย่าเยอะเดี๋ยวเค็มนะครับ น้ำตาลทราย น้ำปลาไม่ต้องใส่ครับเพราะว่ามันจะเค็ม นี่ครับ คั่วหมูเนี่ยทอดหมูให้มันแบบหอมซะก่อนไม่ต้องรีบร้อนครับ เห็นไหม มันออกมามันมันมันรัดแน่ดิ้นหน่อยๆครับ อุ้ย ตกแล้วครับ โอ้ตายเลยพอตกแล้วห้ามเก็บขอโทษนะครับพอดีเสียดาย ก็นี่ครับ
จี้จี้จี้ใส่
เรียบร้อยเราก็ใส่พริกหยวกลงไป ง่ายครับ หมูผัดพริกหยวก ดูครับดูใกล้ๆครับเป็นอย่างนี้ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ สีสันเน้นไว้ก่อนครับ จริงพริกหยวกก็กินสดๆได้ไม่ต้องให้มันเหี่ยวมากเกินไป
ไอ้ที่ผมไปทายคนอื่น
นะครับ
อืม
ก็จะลองชิมดูนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง
มะนาวมา แล้วก็
อร่อยมาก
น้ำนี้มานี้แล้ววันนี้มาแม่เข้าเร็ว
ก็เรียบร้อยครับ ปิด
น้ำนี่ไปเร็วมาแม่เข้าเร็ว
ดูครับเต็มตา
มะนาว
ไก่เอ๊ะหมูหรือไก่ ผัดพริกหยวกเนี่ยเคล็ดลับอยู่ที่พริกหยวกต้องชิ้นใหญ่ไก่ต้องชิ้นใหญ่นะครับผัดให้มันหอมแบบนี้ครับ สุดยอดครับเดี๋ยวไปชิมกันสูตร